หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น เดี๋ยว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 ว่าแปลกๆแล้วเนี้ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจ ด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew จิบรู here สวัสดีครับ ผมเจมส์จิบรูนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการอ่านรายละเอียด patch Wild Rift สองจุดสี่ มาดูกันว่าใน patch สองจุดสี่ นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอเข้าใจก่อนนะครับว่าทางผู้พัฒนานั้นได้ทำการประกาศชัดเจนว่า ตอนนี้นะครับจะมีการหยุดยาวเป็นระยะเวลา สาม อาทิตย์ ก่อนที่ patch ต่อไปกำลังจะมา ดังนั้นนะครับใน patch สองจุดสี่ เอ จะมาอีกทีก็หลังวันที่ สิบหก สิงหาคมเลยนะครับใหม่แชมเปี้ยนใหม่ Akshan องครักษ์นอกคอก ตัวละครอย่าง Akshan นะครับจะเปิดได้เล่นในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา แปด โมงเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทยครับ ฟีเจอร์ใหม่ rank ซีซั่นสาม ตอนนี้ rank ซีซั่นสามนะครับก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งคนที่สามารถถึง rank Gold ในซีซั่นที่แล้วได้ มาในซีซั่นนี้ชนะ สิบ ตา ก็สามารถรับกอเรสลูลูไปเป็นเจ้าของได้ทันทีครับระบบแบนแชมเปี้ยนระบบแบนแชมเปี้ยนนะครับกำลังจะเข้าสู่เกมจัดอันดับ ผู้เล่น สาม คนสุดท้ายของทีมจะได้แบนแชมเปี้ยนคนละ หนึ่ง ตัวพร้อมๆกัน หวังว่าการเริ่มต้นแบนแชมเปี้ยน สาม ตัวจะดีต่อทีม และมอบประสบการณ์การเล่นแชมเปี้ยนที่ดี พร้อมทั้งเพิ่มการแข่งขัน และความเหมาะสมให้ผู้เล่น โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อความหลากหลายของแชมเปี้ยนในเกม เป้าหมายระยะยาวของผู้พัฒนาคือต้องการจะเพิ่มจำนวนการแบนให้เป็น ห้า ตัวต่อทีม ซึ่งผู้พัฒนาจะจับตาดูประสิทธิภาพของการแบน สาม ตัวอย่างใกล้ชิด เพื่อวางแผนในการแบน ห้า ตัวใน patch ในอนาคตระบบการแบนแชมเปี้ยนจะเปิดใช้งานในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เวลาบ่ายโมงตรงตามเวลาประเทศไทย การนำเกมเลื่อนขั้นออกไป อย่างที่กล่าวไปในการอัปเดตจัดอันดับใน patch สองจุดสี่ ผู้พัฒนาจะนำเกมเลื่อนขั้นออกไปจากเกมจัดอันดับ นั่นก็หมายความว่าจะไม่มีการสอบขึ้นลำดับแล้วนะครับ ซึ่งผู้พัฒนาเชื่อว่าการแทรกแซงประสบการณ์การเล่นเกมจัดอันดับ ซึ่งเกิดจากการเลื่อนขั้นในปัจจุบันมีข้อเสียมากกว่าข้อดี ระบบนี้ควรจะมอบให้แทนที่จะต้องเล่นเกมเลื่อนขั้นหลังจากชนะเกมสุดท้ายใน rank ปัจจุบัน ผู้เล่นจะขยับขึ้นไป rank ต่อไปในทันที ผู้พัฒนาจะจับตาดูเกมจัดอันดับหลังจากเกมเลื่อนขั้น ถูกนำไปเพื่อยืนยันผลลัพธ์อีกหนึ่งที Wild Pass Season สอง Wild Pass Season สอง จะมีการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆจากเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ โดยรวมแล้วนะครับจะทำการเพิ่มจำนวนของ Blue Mode Poro Coin Poro Energy ที่คุณได้รับจากการซื้อ pass ยกตัวอย่างเช่น คราวนี้นะครับคุณจะสามารถรับ Blue Mode มากเพียงพอสำหรับการซื้อแชมเปี้ยนหนึ่งตัวแล้ว ผู้พัฒนาจะทำการเพิ่มของรางวัลฟรีที่คุณได้จากการเพิ่มเลเวล เราจะเปิดโอกาสให้คุณมอบ pass ให้กับผู้เล่นคนอื่นที่อยู่ในรายชื่อเพื่อนได้ แม้จะมีการปรับเพิ่มขนาดนี้แต่ราคาทุกอย่างยังคงเท่าเดิม ตั้งแต่นี้ไปนะครับ Wild Pass จะเป็นฟีเจอร์ถาวรภายในเกม โดยจะไม่มีการหยุดพักระหว่างการเปิดตัว Wild Pass ใหม่อีกต่อไป ดังนั้นการผจญภัยและการสำรวจ Rift กับทีโมได้เริ่มขึ้นแล้ว โดย Wild Pass ซีซั่นสองนะครับจะเปิดให้บริการในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม เวลา เจ็ดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ไฮไลท์โลกไฮไลท์นะครับกำลังจะมาใน patch สองจุดสี่ นี้ โดยที่เรานะครับสามารถเปิดได้ในตั้งค่า โดยทำการบันทึกช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเกม ไม่ว่าจะเป็นการสังหารต่อเนื่อง ไปถึงช็อตที่เราสามารถขโมยมังกรได้ โดยระบบไฮไลท์นะครับจะเปิดใช้งานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ตอน เจ็ด โมง โหมดเข้าชมและระบบ replay ผู้พัฒนานะครับได้เพิ่มหนทางใหม่ในการเข้าชมเกมหรือดู replay ย้อนหลังของตัวคุณเอง คุณสามารถเลือกเปิดปิดหมอกของฝั่งสีแดงและฝั่งสีฟ้าได้ เข้าใจวิสัยทัศน์และแผนที่ของทั้งสองฝั่งให้มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะครับเราทำการเพิ่ม HUD ใหม่ที่จะทำให้สังเกต teamfight ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นระหว่างตะลุมบอลกัน โดยฟีเจอร์โหมดนี้นะครับจะสามารถใช้งานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมตอนเวลา เจ็ด โมงตามเวลาประเทศไทย หน้าจอสิ้นสุดเกม ผู้พัฒนาเพิ่มระบบความคืบหน้าในหน้าจอสิ้นสุดเกม เพื่อให้ผู้เล่นสามารถรับรู้ได้มากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความคืบหน้าของพวกเขาหลังจากเล่นในแต่ละเกม โดยสามารถรู้ได้ทันทีว่ามีของรางวัลอะไรที่รับได้แล้ว ซึ่งใน patch สองจุดสี่ นี้เราจะแสดงความคืบหน้าของ Wild Pass ภารกิจประจำวัน และภารกิจท้าทาย โดยผู้พัฒนาวางแผนจะเพิ่มระบบอื่นไว้ในหน้านี้มากขึ้นในอนาคต เช่น การคืบหน้าของอีเวนต์เป็นต้น หน้าจอสิ้นสุดเกมอัปเดตจะเปิดให้ใช้งานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ตอน เจ็ด โมงเป็นต้นไป หน้าจอการแชร์ หน้าจอการแชร์นะครับผมจะมีการเพิ่มระบบการแชร์และความสำเร็จใน Wild Rift ซึ่งสามารถใช้งานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม patch note ภายในตัวเกมขณะนี้นะครับเราสามารถเข้าถึง patch เกม League of Legends Wild Rift ได้แล้ว โดยที่สามารถกดผ่านตัวเกมได้โดยตรง โดยที่กดบริเวณซ้ายของจอ เพื่อเข้าไปดู patch note ที่ผ่านมาทั้งหมดผ่านเว็บไซต์ Wild Rift ครับ support ภาษาใหม่ ตอนนี้มีการแปลภาษาตัวเกมในภาษาจีนตัวย่อ ซึ่งเป็นของมาเลเซียแล้วนะครับ skin skin ใน patch นี้นะครับจะมีการเพิ่มเข้ามาทั้งหมด เจ็ด skin ด้วยกัน นั่นก็คือ Sentinel Irelia Sentinel Riven Sentinel Vayne Battle Academia Akshan Rune Raven Rune Miss Fortune และ Rune Shyvana โดยจะถูกจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ตอน เจ็ด โมงตรง ตามเวลาประเทศไทย ส่วน skin Hexplorer Teemo จะมาพร้อมกับตัวของ Wild Pass Season สอง นะครับ ไอเทมตกแต่ง ไอเทมตกแต่งมีมากมายเลยครับผมก็มีตามนี้เลยนะครับ สามารถดูได้เลย อีเวนต์ก็จะมีการถูกเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของ Akshan ที่จะมามีบทบาทในอีเวนต์ของ Sentinel of Light มากยิ่งขึ้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนอามูมูอามูมูนะครับมีการแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของบั๊กภายในเกมโดยสกิลสาม สกิลที่ สาม ความสามารถติดตัวของสกิลจะทำงานอย่างถูกต้องต่อสกิลที่สร้างความเสียหายกายภาพหลายครั้งอย่างถูกต้องแล้ว จากเดิมที่ทำงานเพียง หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง สกิล Ashe Ashe นะครับทำผลงานได้ต่ำกว่าเกณฑ์เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นผู้พัฒนาจึงหาทาง buff เพิ่มเติมส่วนสนับสนุนตัวของ Ashe เอง ในฐานะของ Marksman ที่มีอรรถประโยชน์ สกิลที่ สาม ระยะเวลาที่เผยตัวศัตรูจาก สาม วินาที เพิ่มเป็น ห้า วินาที สกิล Ultimate ความเร็วในการหันลูกศร สามสิบแปด องศาต่อวินาที เป็น สี่สิบห้า องศาต่อวินาที ฟิต ฟิตนะครับผมเริ่มเล่นในป่าเนี่ยเก่งมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ายังขาดความได้เปรียบในเลน โดยเฉพาะในเกมระดับสูง นอกจากนี้นะครับสกิลที่ สอง นั้นยังไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่สำหรับในเกม ดังนั้นถึงมีการปรับปรุงเพิ่ม นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีกลไกบางอย่างที่ผู้เล่นฟิตระดับสูง สามารถใช้งานใน พี ซี แต่กลไกเหล่านี้ไม่ถูกนำมาใช้งานได้ถูกต้องในเกม League of Legends Wild Rift ดังนั้นผู้พัฒนาจึงทำการปรับส่วนนี้เช่นกัน เนื่องจากการมีปรับเปลี่ยนหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวของฟิตดังนั้นผู้พัฒนาจะทำการจับตาดูพิเศษว่าการปรับครั้งนี้จะส่งผลต่อตัวฟิตอย่างไร สกิลที่ สอง เพิ่มความสามารถใหม่ จากนี้จะสร้างโบนัสความเสียหายเวท เริ่มต้นจากการโจมตีครั้งแรกแก่ศัตรูรอบๆในรัศมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย และมอบผลของ Seastone Trident หรือสกิลติดตัวให้กับศัตรูในรัศมีด้วย สกิลที่ สาม เพิ่มความสามารถใหม่ ตอนนี้ Protobelt จะนับรอเวลาไว้ในระหว่างที่ใช้สกิล สาม แทนที่จะยกเลิกมัน และ Protobelt จะไม่ยกเลิกความเสียหายรอบตัวของ Trickster หากฟิตไม่ได้กดใช้ Trickster ซ้ำอีกครั้ง Graves Graves ไม่ได้ทำผลงานต่ำกว่าเกณฑ์ในแง่ของอัตราการชนะนะครับ แต่พลังส่วนมากของเขามาจากค่าสถานะพื้นฐานเริ่มต้น ดังนั้นจึงเชื่อว่าทำให้เขานั้นไม่น่าพึงพอใจในการเล่นสักเท่าไหร่ ผู้พัฒนานะครับจึงทำการปรับเปลี่ยนพลังของเขาบางส่วน และมอบความดึงดูดในการเล่นมากกว่าในส่วนของสกิล พลังชีวิตพื้นฐานจาก หกร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หกร้อยสิบ พลังโจมตีพื้นฐานจาก เจ็ดสิบ เหลือ หกสิบสี่ พลังโจมตีต่อเลเวลจาก สามจุดหก เป็น สี่จุดห้าห้า สกิลที่ หนึ่ง cooldown สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า วินาที กลายเป็น สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด วินาที อัตราโบนัสพลังโจมตีของกระสุนดินปืนจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายพื้นฐานของดินปืนที่ระเบิดจาก แปดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า สองร้อยห้า เป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสามสิบ อัตราโบนัสพลังโจมตีของดินปืนที่ระเบิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกระดับเป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับระดับของสกิล สกิลที่ สาม ก่อจะ stack ของ True Gift จาก สี่ แปด สิบสอง สิบหก เป็น หก สิบ สิบสี่ สิบแปด คาตาเดนาเราได้ทำการอัปเดตระบบของ Grievous Wound หรือว่าการลดปริมาณของการ heal เพื่อมีความรุนแรงที่ต่างกัน ดังนั้นนะครับแชมเปี้ยนที่ได้รับผลกระทบนี้ก็จะมีการปรับนั่นเองครับ สกิล damage มอบผล Grievous Wound ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นมอบผล Grievous Wound หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลูเซียน โอ้โดน nerf สักที ลูเซียนนะครับผมได้ทำการไล่ล่าใน Rift ค่อนข้างเร็วมากจนเกินไปนะครับ ดังนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าสถานะหลักของเขา ที่จะส่งผลให้ลูเซียนนั้นทำการกดดันได้น้อยลง และเพิ่มช่องให้ศัตรูตอบโต้ตัวของลูเซียนได้มากยิ่งขึ้น ค่าสถานะพื้นฐาน พลังชีวิตพื้นฐานจาก หกร้อยสิบ เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เกราะพื้นฐานจาก สี่สิบ เหลือ สามสิบห้า ต้านทานเวทพื้นฐานจาก สามสิบสี่ เหลือ สามสิบ ต้านทานเวทต่อเลเวลจาก หนึ่งจุดสอง เหลือ ศูนย์จุดแปด อัตราฟื้นฟูมานาพื้นฐาน สิบแปด เหลือ สิบห้า ความเร็วในการเคลื่อนที่จาก สามร้อยสี่สิบ เหลือ สามร้อยสามสิบห้า เลนกาเลนกามีการปรับบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับ สกิลติดตัว การโจมตีศัตรูระยะใกล้เมื่ออยู่ในพุ่มขณะมีศูนย์ Ferocity จะมอบ Ferocity ให้หนึ่งหน่วยแล้ว สกิลที่ สอง แก้ไขบั๊ก การร่าย Battle Roar หลังจากร่าย Empower Battle Roar จะ heal เรนกาอย่างถูกต้องแล้ว วารัส ผู้พัฒนานะครับมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการเวทวูนอย่างที่บอกไป ดังนั้นนะครับจึงมีการปรับให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น สกิลที่ สาม มอบผล Grievous Wound ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมอบผล Grievous Wound สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซิกซิกนะครับผมยังคงทำลายป้อมปราการได้รวดเร็วมากจนเกินไป แม้ว่าสิ่งนี้นะครับผมจะเป็นหนึ่งในตัวตนหลักของตัวซิก แต่มันแรงเกินไปมากสำหรับผู้เล่นระดับสูง ดังนั้นจึงมีความปรับความเสียหายของสกิลเขาลงเล็กน้อยนะครับ สกิลที่ สาม เงื่อนไขในการทำลายป้อมจาก ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ Alarm โหมด All Random All Mid กลับมาแล้วนะครับ โดย Alarm จะกลับมาเป็นโหมดพิเศษตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง เก้า กันยายน การปรับเปลี่ยน gameplay ไอเทม ไอเทมใหม่ Crystalline Reflector หลังจากที่รอมานานนะครับ ในที่สุดไอเทมที่ให้ทั้งพลังเวทและเกราะก็เปิดตัวในเกม League of Legends Wild Rift คิดซะว่านี่คือ Thornmail ในเวอร์ชันของพลังเวท ผู้พัฒนาหวังว่า mage จะชอบปลอกแขนแสนเท่อันนี้เมื่อต้องรับมือกับตัวแบกสายกายภาพของอีกฝั่งนะครับ ราคาทั้งหมด สองพันเก้าร้อย ทอง ให้พลังเวท หกสิบ หน่วย เกราะ สี่สิบห้า หน่วย เร่งสกิล สิบห้า หน่วย และสกิลติดตัว เมื่อทำการร่ายสกิลจะได้รับเศษกระจก หนึ่ง ชิ้น สูงสุด สาม ชิ้น โดยแต่ละชิ้นจะบล็อกความเสียหายกายภาพ สิบ หน่วย บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทจากแชมเปี้ยนศัตรู และสร้างความเสียหายเวท ยี่สิบ หน่วย บวก สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทแก่พวกเขา Essence Reaver Essence Reaver นะครับ คือไอเทมหลักชิ้นใหม่ของแชมเปี้ยนที่ต้องการได้รับอัตราการติด critical แต่ตัวเองก็ใช้ mana เยอะ ซึ่งการทำความเสียหายมากกว่าการตีติด critical แต่จะใช้สกิลร่วมด้วย ราคาทั้งหมดนะครับ สามพันหนึ่งร้อย ทอง ให้ความสามารถคือบวกพลังโจมตี สี่สิบ หน่วย อัตราการติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และสกิล ยี่สิบห้า หน่วย ความสามารถพิเศษ Essence Flare ความเสียหายจากสกิลประเภทกดใช้งานและการโจมตีเสริมพลัง จะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพ สิบ หน่วย บวกกับอัตราการติด critical เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สกิลเดียวกัน สามารถเรียกเอฟเฟกต์นี้ได้เพียง หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง เป้าหมายเท่านั้น ความสามารถเฉพาะ Mana Siphon การโจมตีจะฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ของ mana ที่หายไป เป็นผลพิเศษของการโจมตี Navori Quickblade คล้ายกับ Essence Reaver นะครับ ไอเทมอย่าง Navori Quickblade นะครับ จะออกแบบมาเพื่อให้แชมเปี้ยนที่ต้องการการติดอัตรา critical ทางสร้างความเสียหายได้มากยิ่งขึ้น แต่เน้นไปที่ความถี่ของการใช้สกิลมากกว่า ซึ่งบอกเลยครับว่าต้องจับตาดูทรินเมียและมาสเตอร์ยีให้ดี ราคาทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย ทอง ให้ความสามารถบวกพลังโจมตี สี่สิบห้า หน่วย อัตราการติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เร่งสกิล สิบห้า หน่วย และสกิลติดตัว Death Strike เมื่อการโจมตีปกติของคุณติด critical ลด cooldown ของสกิลทั้งหมด ยกเว้นสกิล ultimate ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของระยะเวลา cooldown ที่เหลือ Prophet Pendant เนื่องจากว่าเราได้ปรับตัวของ Oblivion Orb ให้เป็นไอเทมที่เน้นการเวทวูนเป็นหลัก เราจึงนำไอเทมเจาะเกราะเวทระดับ สอง ชิ้นเข้ามาใหม่แทนที่ นี่คือ Prophet Pendant ที่ว่ากันว่าผู้เล่นที่สวมสร้อยเส้นนี้ สามารถมองเห็นจุดจบของทุกสรรพสิ่งได้ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ทอง ให้ความสามารถบวกพลังชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พลังเวท ยี่สิบห้า หน่วย สกิลติดตัว Doomsayer เจาะเกราะเวท สิบห้า Seeker Armguard ราคาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ทอง เกราะ สามสิบ หน่วย พลังเวท ยี่สิบห้า หน่วย Serylda's Grudge สำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้สนใจตัวของการเวทวูนนะครับ ผมจะเน้นอรรถประโยชน์มากกว่า ผู้พัฒนาครับจึงนำ Serylda's Grudge มาจากเวอร์ชั่นของ League พี ซี ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมมีประโยชน์อย่างมากในการจัดการศัตรูที่มี Mobility สูงๆนะครับ ราคาทั้งหมด สามพัน ทอง พลังโจมตี สี่สิบ หน่วย เร่งสกิล สิบห้า หน่วย เจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์และความสามารถพิเศษ Bitter Cold ความเสียหายจากสกิลจะทำให้ยูนิตนั้นโดน slow สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่ง วินาที Staff of Flowing Water ผู้พัฒนานะครับยังไม่ลืมเรื่องของ support ใน patch นี้เช่นกัน เพื่อจะเป็นไอเทมแชมเปี้ยนที่เสริมพลังให้สมบูรณ์ ดังนั้นจึงทำการนำ Staff of Flowing Water มาจาก League พี ซี ซึ่งตอนนี้ support สามารถเลือกปรับเปลี่ยนไอเทมของพวกเขาเมื่ออยู่ในทีมที่เน้นหนักไปที่ความเสียหายเวทได้แล้วนะครับ ราคาทั้งหมด สองพันห้าร้อย ทอง บวก mana สามร้อยห้าสิบ หน่วย พลังเวท หกสิบห้า หน่วย เร่งสกิล ยี่สิบ หน่วย สกิลติดตัว Rapid การ heal หรือการสร้างโล่ป้องกัน พันธมิตร จะทำให้คุณและพันธมิตรดังกล่าว ได้รับเร่งสกิล ยี่สิบ หน่วย และพลังเวท ยี่สิบถึงสี่สิบ หน่วย โดยขึ้นอยู่กับเลเวลของเป้าหมาย เป็นระยะเวลา สี่ วินาที Storm Razor Storm Razor นะครับถูกนำเข้ามาจากลีก พี ซี ซึ่งเป็นกลุ่มไอเทมของ Energize ซึ่งจะทำให้ตัวของไอเทมพวกนี้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ราคาทั้งหมด สองพันเก้าร้อย ทอง พลังโจมตี ยี่สิบห้า หน่วย อัตราการติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วในการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และสกิลติดตัว Paralyze การโจมตีแบบ Energize นะครับผมจะทำให้การโจมตีของเรานั้นได้รับโบนัสความเสียหายเวท ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย นอกจากนี้นะครับจะทำการ slow ศัตรู เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา ศูนย์จุดห้า วินาที Soul Recharge Blade Soul Recharge Blade นะครับผมบอกกันเลยว่าไม่ใช่ดาบของ Leona นะครับแต่มันก็ไม่ใช่อาวุธแบบโหลๆทั่วไปเช่นกัน ตัวของ Soul Recharge Blade นะครับเป็นอีกหนึ่งไอเทมใหม่เฉพาะ Wild Rift ที่คาดหวังว่าจะเปิดหนทางการออกไอเทม critical แบบใหม่ๆ ไอเทมชิ้นนี้จะให้อัตราการติด critical แบบมีเงื่อนไขจำนวนมากแก่ผู้ใช้งาน โดยจะเปิดช่องให้ combo กับไอเทมอื่นๆที่ได้รับการซื้อมา ราคาทั้งหมด สามพัน ทอง บวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์อัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เร่งสกิล ยี่สิบห้า หน่วย ความสามารถเฉพาะ Sunburst การใช้สกิลจะทำการสะสม Radiant สูงสุด สาม ครั้ง โดยจะมอบอัตราการติด critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสูงสุด สิบ วินาที การโจมตีที่ติด critical จะใช้ Radiant หนึ่งชาร์จ ต่อการสร้างโบนัสความเสียหายจริง ยี่สิบหกถึงสี่สิบ หน่วย เป็นผลพิเศษของการโจมตี ความเสียหายนี้สามารถเพิ่มได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แก่เป้าหมายที่มีพลังชีวิตเหลือน้อย สกิลที่แตกต่างกันแต่ละสกิลสามารถสะสมชาร์จได้ หนึ่ง ครั้งทุกๆ สอง วินาทีเท่านั้น ความเสียหายจริงสูงสุด หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อย หน่วย เมื่อเป้าหมายมีพลังชีวิตเท่ากับหรือต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wit's End Wit's End นะครับผมถูกนำเข้ามาเพื่อให้ชุดไอเทมต้านเวทของแชมเปี้ยนที่สร้างความเสียหายทางกายภาพนั้นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ราคาทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ทอง ต้านทานเวท ห้าสิบ หน่วย ความเร็วในการโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความสามารถติดตัว At Wit's End การโจมตีปกติจะสร้างโบนัสความเสียหายเวท สิบห้าถึงแปดสิบ หน่วย โดยขึ้นอยู่กับเลเวล เป็นผลพิเศษของการโจมตี ในขณะที่พลังชีวิตของคุณต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การสร้างความเสียหายใส่แชมเปี้ยนศัตรูจะ heal คุณเท่ากับความเสียหายสุดท้ายที่ทำได้จากเอฟเฟกต์นี้ โดยแชมเปี้ยนระยะประชิดจะสามารถทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และแชมเปี้ยนระยะไกลจะทำได้แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้น การเปลี่ยนแปลงไอเทม Bloodthirster ในเมื่อมีการปรับความหลากหลายในชุดไอเทมติด critical แล้วเรียบร้อยนะครับ ผู้พัฒนาจึงทำการปรับตัวของ Bloodthirster ให้เป็นไอเทม critical เหมือนกับในเวอร์ชันของ League พี ซี ราคาทั้งหมดจาก สามพันสี่ร้อย ทอง เหลือ สามพันสองร้อย ทอง พลังโจมตีจาก หกสิบห้า หน่วยเหลือพลังโจมตี สี่สิบ หน่วย แต่เพิ่มอัตราการติด critical อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bramble Vest ผลสกิลติดตัวถูกปรับนะครับ Thorn เมื่อได้รับความเสียหายจากการโจมตีปกติ จะสะท้อนกลับไปสร้างความเสียหายเวท สาม หน่วย โดยบวกกับ แปดเปอร์เซ็นต์ของโบนัสเกราะ และทำให้ศัตรูที่โจมตีติด Galvan Wound ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม วินาที จะเปลี่ยนความสามารถเป็นเมื่อได้รับความเสียหายจากการโจมตีปกติ จะสะท้อนกลับไปสร้างความเสียหายเวท สาม หน่วย บวกกับ แปดเปอร์เซ็นต์ของโบนัสเกราะ และทำให้ศัตรูที่โจมตีติด Galvan Wound สี่สิบเปอร์เซ็นต์แทนเป็นระยะเวลา สาม วินาที ตัวของ Executioner ก็เช่นกันนะครับ มีการปรับตัวของ Grievous Wound ให้เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน Infinity Orb ไอเทมนี้นะครับผม Orient Orb เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยตัวของ Prophet Pendant และจำนวนทองรวมยังคงเท่าเดิมครับ Morellonomicon ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะทำให้ติดตัวของ Grievous Wound สี่สิบเปอร์เซ็นต์แทน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าพลังชีวิตของเป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอฟเฟกต์ของ Grievous Wound จะถูกเพิ่มเติมเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์แทน Mortal Reminder Executioner Calling ความเสียหายกายภาพติดผล Grievous Wound แก่แชมเปี้ยนศัตรูเป็นระยะเวลา สาม วินาที จะถูกเปลี่ยนเป็นความเสียหายกายภาพจะติดผล Grievous Wound สี่สิบเปอร์เซ็นต์แก่แชมเปี้ยนศัตรูเป็นระยะเวลา สาม วินาที โดยการโจมตีติดต่อกัน สาม ครั้งใส่แชมเปี้ยนศัตรูจะเพิ่มความสามารถเอฟเฟกต์ของ Grievous Wound เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์แก่เป้าหมายจนกว่าจะหมดระยะเวลาครับ Orphean Orb ราคาทั้งหมด หนึ่งพัน ทอง พลังเวท สี่สิบ หน่วย Curse การสร้างความเสียหายเวทกับแชมเปี้ยนศัตรูจะติดผลของ Grievous Wound สี่สิบเปอร์เซ็นต์แก่เป้าหมายเป็นระยะเวลา สาม วินาที โดยจะนำความสามารถของ Death Touch ออก Thornmail สกิลโชนถูกปรับนะครับ เมื่อได้รับความเสียหายจากการโจมตีปกติจะสะท้อนกลับไป สร้างความเสียหายเวท ยี่สิบห้า หน่วย โดยบวกกับ สิบเปอร์เซ็นต์โบนัสจากเกราะ และทำให้ศัตรูที่โจมตีติด Grievous Wound เป็นระยะเวลา สาม วินาที โดยจะส่งผลหยุดความเคลื่อนไหวแก่แชมเปี้ยนศัตรูทำให้ศัตรูติด Grievous Wound ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม วินาที จะเปลี่ยนความสามารถทั้งหมดกลายเป็น เมื่อได้รับความเสียหายจากการโจมตีปกติ จะสะท้อนกลับไป สร้างความเสียหายเวท ยี่สิบห้า หน่วย โดยบวกกับ สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัสเกราะ และทำให้ศัตรูที่โจมตีติด Grievous Wound เป็นระยะเวลา สาม วินาที การส่งผลหยุดการเคลื่อนไหวแก่แชมเปี้ยนศัตรู จะทำให้ศัตรูติด Grievous Wound หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สาม วินาที ไอเทมที่ถูกนำออกไป Frozen Mallet เอฟเฟกต์ของ Frozen Mallet นะครับค่อนข้างจะทับซ้อนกับตัวของ Iceborne Gauntlet มากๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้gameplay อะไรมากมายนะครับ ดังนั้นจึงมีการถอดไอเทมชิ้นนี้ออกไป เพื่อเสริมตัวตนของไอเทมปัจจุบันให้ดีมากยิ่งขึ้น Rune Rune นะครับผมมีการเปลี่ยนในส่วนของ Grave of the Undying เพราะว่าตอนนี้ rune นี้ค่อนข้างเก่งมากเกินไปในเลนบน ความเสียหายเวท สี่เปอร์เซ็นต์เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด ระบบ ช่องการยอมแพ้ตั้งแต่เริ่มเกมเมื่อผ่านไป ห้า นาทีนะครับ ซึ่งต่อไปนะครับผู้เล่นทั้ง ห้า คนต้องกดใช่ เท่านั้นถึงจะสามารถยอมแพ้ได้ ผู้เล่นสามารถกดส่งสัญญาณบอก cooldown สำหรับสกิล ultimate เวท summoner และไอเทมได้ที่กระดานคะแนนแล้ว หน้าจอตรวจสอบการตายจะแสดงความเสียหายที่สังหารคุณแล้ว ช่วงเวลาที่นับ quadra kill และ pentakill จะถูกเพิ่มขึ้น ผู้พัฒนานะครับได้ทำการอัปเดตการแสดงผล ลดจำนวนทองที่ได้จาก minion เมื่อเลือกใช้งาน smite เพิ่มเอฟเฟกต์ให้แถบพลังชีวิต เพื่อแสดงผลให้ชัดขึ้นเมื่อใช้งานสกิลที่ heal หรือใช้พลังชีวิตของคุณ Rift Herald ช่วงต้นเกมนะครับผมทุกคนนั้นเน้นตัวของมังกรมากเกินไป และพบว่าตัวของ Rift Herald ต้องกลับลงหลุมบ่อยมากกว่าจะถูกสังหารผู้พัฒนานะครับจึงการปรับเวลาเกิดของเขาให้เพิ่มเป็นอิทธิพลต่อตัวเลือกกลยุทธ์ต้นเกมมากยิ่งขึ้น โดยเวลาแรกเริ่มจาก สามร้อยหกสิบ วินาที กลายเป็น สองร้อยสี่สิบ วินาที เอาง่ายๆว่าเกิดพร้อมมังกรนั่นเองครับ Ignite ผู้พัฒนาได้ทำการอัปเดต Ignite เพื่อให้ตรงกับการปรับปรุงตัวของ Grievous Wound ความสามารถใหม่ มอบผลของ Grievous Wound หกสิบเปอร์เซ็นต์ทองที่ได้รับเรื่อยๆระหว่างเกม หลังจากมีการประเมินการปรับเปลี่ยนล่าสุดต่อทองที่ได้รับเรื่อยๆระหว่างเกม ผู้พัฒนานะครับต้องการปรับมันอีกครั้งเพื่อให้สม่ำเสมอกันมากขึ้นตลอดทั้งเกม แต่ทำให้ยังคงบรรลุเป้าหมายเดิม ในการลดความถี่ที่ผู้เล่นมีไอเทมเต็มก่อนที่เกมจะจบไปมากโข นอกจากนี้นะครับเราได้เพิ่มกลไกใหม่เกี่ยวกับทองที่ได้รับเรื่อยๆระหว่างเกม ซึ่งจะช่วยให้เพื่อนร่วมทีมที่ทองน้อยที่สุดได้รับทองมากยิ่งขึ้น เราหวังว่าการปรับครั้งนี้จะได้ลดอัตราการได้เปรียบอย่างมากไปเรื่อยๆ และยังคงช่วยให้ผู้เล่น support ไปถึงไอเทมเซตในฝันได้บ่อยยิ่งขึ้น ทองที่ได้รับต่อวินาที สี่ ทองถึง สาม ทองหลังจาก แปด นาที เป็น สามจุดห้า ทองตลอดทั้งเกม ใหม่ Grateful Charity หลังจากผ่าน ห้า นาทีเป็นต้นไป เพื่อนร่วมทีมที่มีทองน้อยที่สุดจะได้รับ หนึ่ง ทองเพิ่มเติมในในแต่ละวินาที ทองจากการสังหารช่วยสังหารและค่าหัว ผู้พัฒนานะครับจะปรับระบบการแบ่งปันทองจากค่าหัว อีกอย่างนะครับคือต้องการที่จะปรับตัวเลขและเพิ่มโอกาสให้พลิกเกมมากขึ้น โดยจะเน้นให้ทองจากการสังหารผู้เล่นคนเดียว แทนที่จะกระจายไปกับผู้ที่ช่วยสังหารหลายๆคน ผู้พัฒนาหวังว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้จะสนับสนุนทักษะส่วนตัวของผู้เล่น ในการเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในเกมมากกว่า จะต้องมานั่งหวังพึ่งเพื่อนร่วมทีมจากการกระจายเงินให้หลายคน โดยการคำนวณจะเป็นตามนี้ครับ ฟีเจอร์การตั้งค่าการควบคุมใหม่ลำดับความสำคัญของเป้าหมายใกล้ที่สุด ผู้พัฒนานะครับได้นำการตั้งค่านี้กลับมาใหม่ โดยปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้ส่งผลต่อแชมเปี้ยนเท่านั้น การใช้งานของการตั้งค่านี้ส่งผลให้การใช้สกิลจะล็อกเป้าแชมเปี้ยนศัตรูที่อยู่ใกล้สุดในระยะแทน ตัวกรองการล็อกเป้าหมาย การตั้งค่าใหม่นะครับทำให้ตัวเลือกของการล็อกเป้าหมายนั้นไม่สนใจมินเนี่ยนและป้อมปราการ ผู้เล่นจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ โดยการเปลี่ยนเป้าหมายจากแชมเปี้ยนศัตรูเป็นตัวของมินเนี่ยนหรือป้อมปราการในระหว่างต่อสู้โดยไม่ตั้งใจ อัปเกรดระบบการเลือกเป้าหมายจากการกดสกิล เมื่อกดสกิลระหว่างพุ่งตัวนะครับ สกิลนั้นจะพยายามหาเป้าหมายจากจุดเป้าหมายของการพุ่งตัวแทน จากการหารัศมีระหว่างพุ่งตัวอยู่ การเปลี่ยนแปลงการควบคุมในเกม เราได้ลดโอกาสที่จะยกนิ้วออกจากหน้าจอ จะส่งผลให้การอ่านค่าเปลี่ยนไป และทำให้การควบคุมไม่ตรงกับความต้องการดั้งเดิมของผู้เล่น การใช้สกิล ultimate แบบแตะจะได้เล็งเป้าหมายแชมเปี้ยนเท่านั้น ความตั้งใจของเราคือการลดการใช้สกิลพลาดจากการที่ผู้เล่นกะระยะผิด ยกเว้นตัวของคอกิและไซย่านะครับ เหตุผลของคอกินะครับ เพราะว่าสกิล ultimate cooldown น้อยของเขาใช้สำหรับการฟาร์มเป็นส่วนมากสำหรับตัวของซาย่านั้น การตอบสนองของศัตรูทำให้ตัวเองถูกล็อกเป็นเป้าหมาย ไม่ได้เป็นจุดสำคัญของสกิลแต่อย่างใด ความประพฤติของผู้เล่น การปรับเปลี่ยนการ เอ เอฟ เค บทลงโทษตั้งต้นของ เอ เอฟ เค ในบางโหมด เช่นพวกโหมด Co-op หรือว่า เอ ไอ นะครับ จะถูกปรับให้เบาลง เนื่องจากการ เอ เอฟ เค ในโหมดเหล่านี้ไม่ค่อยส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีม แต่การลงโทษการ เอ เอฟ เค ซ้ำๆหรือบ่อยเกินไปยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ การถูกลดค่า Fortitude ในโหมดจัดอันดับจากการ เอ เอฟ เค บ่อยครั้งในเกม จัดอันดับเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น ยี่สิบ แต้ม แต้มนี้จะถูกแจกจ่ายให้เท่าๆกันกับเพื่อนร่วมทีมของผู้เล่นที่ เอ เอฟ เค ซึ่งไม่ได้มาในปาร์ตี้เดียวกันกับผู้เล่นคนนั้น สัญลักษณ์แบนถาวร บัญชีที่ถูกแบนถาวรจะแสดงสัญลักษณ์ในหน้าโปรไฟล์และรายชื่อเพื่อน การกดรายงาน หน้าจอรายงานเพิ่มจำนวนตัวอักษรที่จำกัดได้มากขึ้นทำให้ผู้เล่นนั้นใส่รายละเอียดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงจิปาถะเพิ่มเติม กรอบเกมจัดอันดับนะครับจะไม่แสดงในเกมที่ไม่ใช่เกมจัดอันดับอีกต่อไป เพิ่มระบบแสดงความตอบสนองต่อการแตะมือถือสำหรับ Android ปรับปรุงประสบการณ์ของผู้เล่นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี ปรับปรุงและปรับแต่งศักยภาพโมเดล ทรี ดี ของแชมเปี้ยนและสกิน รวมถึงการเพิ่มการตั้งค่ากราฟิกที่มากขึ้น เสียงประกาศในเกมสามารถเลือกปิดได้ภายในเมนูตั้งค่าในตัวเกม แชมเปี้ยนเล่นฟรีประจำสัปดาห์ครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง สี่ สิงหาคม อามูมู บรอม ดาเวน เคนเนน โอเรนา ลาคาน ซิง ซายา ซินเฉา ซิก ห้า สิงหาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาคม คอกิ แดน่า เอเลีย ลูลู ลาคาน แลมมัส เลนกา ทีโม วารัส เซต ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมก็เป็นข้อมูลสำหรับ patch สองจุดสี่ ก็จะเห็นได้ว่าการปรับ nerf การปรับตัวละครนะครับไม่ค่อยจะเยอะอะไรมากมาย แต่ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับนั่นคือเรื่องของไอเทมใหม่ครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมก็น่าจะทำให้หลายคนนั้นลองไอเทมใหม่กันอย่างเมามัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนมี build ไหนที่น่าสนใจ มีไปลองมาแล้วมัน work ยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ก่อนจากกันนะครับขออนุญาตฝากสปอนเซอร์นิดนึงนะครับผมกับ ChiliPay ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเติมเงินได้ถูกกว่าแล้วก็สะดวกกว่าที่นี่ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเติมแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะ Execute ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า